รอง หัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องสาธารณสุข ท่านประธานอสมอำเภอ ท่านประธานอสมทุกตำบล และโดยเฉพาะพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันอสมแห่งชาติ ซึ่งปกติ ก็จะตรงกับวันที่ 20 มีนาคม แต่ว่าอย่างที่นำเรียนว่าเราติดภารกิจนะครับ เราก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่ 24 มีนาคม วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดี กับอสมดีเด่นระดับโซน ระดับอำเภอ นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการ ขอบคุณท่านนายกท่านกำนันแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมแสดงความยินดี แล้วก็มาร่วมงานวันอสมแห่งชาติในวันนี้ แล้วก็ขออนุญาต เป็นวันอสมแห่งชาติ ก็ขอให้พี่น้องอสม มีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับท่าน
ทองศรี
ครับ
ครับกับเรียนท่านนายอำเภอนะครับ
ผมออก นะผมออกติดตาม
กับพี่น้องอสมทุกท่านครับ
ดีแล้วดีแล้ว
หัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็นายกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ทางบุคลากรทางด้าน สาธารณสุขนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวัน จัดกิจกรรมอสมแห่งชาตินะครับ ซึ่งเราได้ ขับเคลื่อนนะครับ ขยับเลื่อนมาเป็นวันที่ 24 มีนาคมนะครับ ปีนี้ก็ เห็นพี่น้องอสม พี่น้องเราทุกท่านนะครับ มาร่วมกิจกรรมครับใน นามของประธานอสมอำเภอนางรองนะครับ ก็ขอขอบคุณอสมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะขอให้ทาง พี่น้องอสมแต่ละตำบลแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ ดิฉันนางสมหวังบางพาประธานอสมตำบลตำบลหักเลขา คณะกรรมการ อำเภอนางรองค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปราณีจูกูล เป็นตัวแทนประธานอสมรพสตบ้านพะเว้าตำบลสะเดาค่ะ
ค่ะดิฉันนางสำรวยเลิศลุงพาค่ะรพสตหนองยางหนองโบดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสุทธิมาชุมแสงค่ะ ประธานอสม ของอนามัยหนองทองลิ่มค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสุรัสวดีเรืองจำรัดตำแหน่งผู้ช่วยเลขาและผู้ช่วยเหรัญญิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแสงเดือนชำนาญเชื้อประธานอสมตำบลบ้านสิงห์ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายนิวัฒน์แก้วกูลรพ.สต.บ้านชุมแสงหมู่ที่2ตำบลทุ่งแดงทองครับ
ครับกับผมสมบัติพุ่มพฤกษาครับประธานอสมหนองสโหนครับ
สวัสดีครับผมนายอนันต์หอมโลกประธานอสมตำบลหนองไทรครับ
สวัสดีครับโอ้ผมไม่ใช่ครับ
อยากเป็นอสมเด
ค่ะดิฉันนางชนันชิดาวรหารนะคะรพสตบ้านหนองกกตำบลสะเดาค่ะ
ค่ะดิฉันนางสายบุญสมกำสดค่ะประธานอสมตำบลหนองยายพิมพ์เลขาเฮรัญยิกอำเภอนางรองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนารีแมลงทัดนะคะรองประธานอสมตำบลนางรองค่ะ
อู้เสียง FC เนาะ
ค่ะขอสวัสดีค่ะดิฉันนางอุบลเทียนวันประธานอสมรพสตบ้านหนองตะไก้ตำบลหนองกงค่ะ
น่ะยอมซะที่ไหน
สวัสดีครับ นายกล้าหาญสุนทนาประธานอสมตำบลกะเหลืองครับ
สวัสดีครับผมนายสมัครมณีวันรพสตโคกศรีพัฒนาตำบลหนองกงครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางนนทพรโชติสิมดันนะคะ เป็นประธานตำบลรพสตโคกยางตำบลทรัพยาค่ะ
โอ้ เสียงดีคือกันได้เนี่ย
นายกฤษดาถนิมการนะครับประธานอสมตำบลลำสยงครับ
ครับเหลือประธานยังไม่ได้แนะนำตัวนะครับผมนายสนองเป้าชุมแสง ประธานอสมชมรมอสมอำเภอนางรองครับ
ครับ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับทีม คณะกรรมการนะคะอสมอำเภอนางรองนะคะพร้อมกับท่านประธานท่านสนองเป้าชุมแสงพร้อมคณะกรรมการค่ะตบมือดังๆเลยค่ะ